မင်္ဂလာပါရှင်။အာညီမလေးနာမည်ကတော့နန်းမိုခမ်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်။အခုလက်ရှိနေတာတော့ရွာမကြီးအနောက်ရပ်ကွက်လင်းခေးမြို့နယ်မှာပါရှင်။အော်ခါတွန်တာဖအာတီဟာဆောခါဝဲอยู่ในนั่นค่ะเนาะအာဆောခါตักไทยไว้อยู่ในนั่นค่ะเนาะเจ้าสวนเจ้าไร่เจ้าหน้าเขานั่นค่ะเนาะอ่าก็อ่าตักไทยมาสีฟ้าในเนี่ยก็เป็นตั้งเลิกปีลีอันนึงนะคะเนาะเฮาค่ะก็ซื้อมาใจมาในสองปียาวในนั่นค่ะเนาะอ่าอำไปไล่อ่าเมอีสังมันค่ะเนาะอ่าตั้งเตเอาตั้งนาตั้งหลังมันลองไถลองหังในก็แห้งมันในก็อ่าเต็มทนดีงามในค่ะเนาะยก็อ่าเปิ้นก็จอมมาตุ้ยบันเฮาในนั้นค่ะเนาะตั้งบริษัทเขาก็เปิ้นก็จอมมาตุ้ยจอมมาเสียเซบันเฮาในนั้นค่ะอันน่ะเนาะนั่นคือเอ่อเฮาเตไลเจอตาเขาในกว่าข้าวยาวในนั้นค่ะเนาะมีปริศนากันเลยในก็อ่าเปิ้นก็มาถามมากำกำถามมามาจู้มาเจอให้ในนั้นค่ะเนาะอ๋อค่ะยินส้มหนองเนาะค่ะ